แก่จนจะเข้าโลงยังไม่เลิกเจ้าชู้มองสาววัยรุ่นจนตาเยิ้มเหมือนหมาหิวข้าว เดินผ่านสาวทีไรต้องมีแซวทุกที หนูนูไปไหนเหรอให้ลุงไปส่งไหมจ๊ะ สาววัยรุ่นเบ้ปากใครจะไปขึ้นรถกับตาแก่ ไม่ละความพยายามเจอใครก็หว่านเสน่ห์ หนูนูมีแฟนหรือยังถ้ายังไม่มีคุยกับลุงก่อนได้นะ สาวร้านกาแฟสายหน้าเบื่อขาประจำ มาทุกวันสั่งกาแฟถ้วยเดียวแต่นั่งเฝ้าสาวทั้งร้าน เห็นสาวไหนแต่งตัวสวยต้องเหลียวหลังมอง บางทีก็ทำเป็นเดินสะดุดให้สาวช่วยจับ มีใครมองอยู่ก็หัวเราะกลบเกลื่อน แก่แล้วมันก็เงียแต่พออยู่กับสาววัยรุ่นน้ำเสียงเปลี่ยนไปเป็นหนุ่มแน่น เรียกลุงทำไมจะเรียกพี่ดีกว่า สาววัยรุ่นขนลุกซู่รีบเดินหนีแทบไม่ทัน ชอบอวดว่าเมื่อก่อนตัวเองหล่อ สมัยหนุ่มๆนะผู้หญิงติดตรึม แต่ตอนนี้หัวล้านหน้าตาหม่นเหมือนผ้าขี้ริ้ว ยังไม่รู้ตัวเองพยายามใส่เสื้อผ้าสีสด คิดว่ายังหนุ่มแน่นทั้งที่ดูแล้วเหมือนคนหลงยุค จีบเด็กสาวไม่เว้นวันหวังว่าสักวันจะมีคนเล่นด้วย แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่มีใครเอา แต่ตาเฒ่าไม่ยอมแพ้ยังไล่ล่าสาวๆต่อไป วันหนึ่งตาเฒ่านั่งจิบกาแฟเหมือนทุกวัน แต่วันนี้ไม่เหมือนวันอื่น มีสาวสวยคนหนึ่งเดินเข้ามาทัก ลุงขานั่งคนเดียวเหรอคะ ตาเฒ่าหูผึ่งมองสาวตรงหน้าตาเป็นประกาย สาวเจ้าน่ารักผิวขาวหุ่นดีแต่งตัวสวย เรียกลุงได้ไงเรียกพี่ดีกว่าจ้ะ สาวสวยหัวเราะเสียงหวานนั่งลงตรงข้าม พี่ก็ได้ค่ะพี่ดูใจดีจัง ตาเฒ่าใจเต้นตึกตักไม่เคยเจอใครพูดจาน่าฟังขนาดนี้ สาวอื่นเจอเขามีแต่ทำหน้ารังเกียจ แต่คนนี้ยิ้มหวานแถมชวนคุยอีก พี่อยู่แถวนี้เหรอคะ จ้าจ้าบ้านพี่อยู่ท้ายตลาด สาวสวยทำตาโต โหบ้านอยู่ใกล้กันเลยหนูก็เช่าหออยู่แถวนี้ ตาเฒ่ายิ่งตื่นเต้น วันนี้เป็นวันดีอะไรของเขา ถึงได้เจอสาวสวยมาชวนคุย แล้วหนูทำงานอะไรล่ะ สาวสวยถอนหายใจทำหน้าเศร้า หนูตกงานค่ะกำลังลำบากเลย ตาเฒ่าตาโตนี่แหละโอกาสทอง อุ๊ย แย่เลยพี่ช่วยอะไรได้ไหมจ๊ะ สาวสวยทำหน้าเขินเขินเอียงคอมอง ถ้าพี่ไม่ว่าอะไรหนูขอยืมเงินหน่อยได้ไหมคะ ตาเฒ่าสะดุ้งเล็กน้อยแต่ยังทำใจดีสู้สาว เออ พี่ก็ไม่ได้มีมากหรอกนะแต่ช่วยหนูได้เสมอ สาวสวยยิ้มหวานทำเสียงอ่อน ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ใจดีจัง ตาเฒ่าหลงจนโงหัวไม่ขึ้นรีบควักเงินให้ สาวสวยรับเงินไปพร้อมส่งสายตาซึ้ง ไว้หนูจะรีบคืนให้นะคะ ตาเฒ่ายิ้มแก้มปริ คิดว่าในที่สุดสวรรค์ก็เมตตา แต่หารู้ไม่ว่านรกกำลังเปิดทางให้เขาเดิน หลังจากวันนั้นตาเฒ่าก็คิดถึงสาวสวยไม่หยุด นั่งกินข้าวก็คิดนอนก็นอนไม่หลับ แอบยิ้มคนเดียวคิดว่าคงมีโชคเรื่องผู้หญิงสักที เช้าวันต่อมาตาเฒ่าแต่งตัวเสียหล่อ ใส่เสื้อสีแดงแปรดกางเกงยีนขาเดฟ หวีผมที่เหลืออยู่น้อยนิดจนเรียบแปล ฉีดน้ำหอมสฉุนหวังให้สาวสวยหลงไหล เดินไปถึงร้านกาแฟมองหาสาวเจ้า แต่ไม่เจอ ตาเฒ่ากระสับกระส่ายมองซ้ายมองขวา จนสาวเจ้าของร้านแซว ลุงหาใครเหรอ ตาเฒ่าหัวเราะกลบเกลื่อน เปล่าหรอกแค่มานั่งเล่น แต่ในใจร้อนรน สาวสวยหายไปไหน หรือว่าเขาจะถูกหลอก แต่ไม่นานสาวสวยก็เดินมา วันนี้แต่งตัวเซ็กซี่กว่าเดิม กระโปรงสั้นจนหน้าหวาดเสียว ตาเฒ่าตาโตรีบเชิญให้นั่ง วันนี้มาช้าพี่คิดถึงแย่ สาวสวยยิ้มหวานทำตาออดอ้อน พอดีเมื่อวานหนูยุ่งยุ่งนะคะ ตาเฒ่าใจชื้นขึ้นมาทันที กินอะไรก่อนสิเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง สาวสวยรีบสั่งของกินเต็มโต๊ะ ตาเฒ่าไม่ว่าอะไรดีใจที่สาวมากินด้วย ระหว่างกินสาวสวยก็ทำหน้าเศร้า พี่ขาหนูมีเรื่องกลุ้มใจอีกแล้ว ตาเฒ่าเอียงคอทันที อะไรเหรอจะบอกพี่มาได้เลย สาวสวยถอนหายใจ เมื่อวานหนูไปสมัครงานมาแต่เขาบอกว่าต้องมีเงินค้ำประกัน ตาเฒ่าขมวดคิ้ว เอ้าทำไมต้องมีเงินค้ำ สาวสวยทำหน้าเศร้าน้ำตาคลอ หนูก็ไม่รู้แต่ถ้าไม่มีหนูก็ไม่มีงานทำ ตาเฒ่ามองสาวสวยแล้วใจอ่อน แล้วต้องใช้เท่าไหร่ สาวสวยทำเสียงอ่อน แค่10,000เองค่ะ ตาเฒ่าหายใจสะดุด10,000ไม่ใช่น้อย แต่พอมองหน้าสาวสวยใจก็ละลาย คิดว่าถ้าช่วยครั้งนี้คงมีโอกาสสานสัมพันธ์ เออ ให้ยืมก็ได้แต่หนูต้องคืนพี่นะ สาวสวยยิ้มหวานจับมือเบาๆ พี่ใจดีที่สุดเลยหนูไม่มีวันลืมบุญคุณแน่นอน ตาเฒ่าแทบจะละลายกับสัมผัสนั้น ควักเงินให้โดยไม่ลังเล สาวสวยรับเงินไปส่งสายตาซึ้งๆแล้วขอตัวกลับ ตาเฒ่านั่งยิ้มอยู่คนเดียว คิดว่าในที่สุดความรักก็เข้าข้างเขาสักที แต่หารู้ไม่ว่าเงินที่ให้ไปอาจไม่มีวันได้คืน หลังจากให้เงินสาวสวยไปตาเฒ่าก็นั่งนับวันรอ รอว่าสาวเจ้าจะกลับมาพร้อมข่าวดี เฝ้าคิดว่าถ้าสาวสวยได้งานทำ คงจะซาบซึ้งบุญคุณเขาไม่น้อย และบางทีอาจยอมคบหากับเขาจริงๆ วันรุ่งขึ้นตาเฒ่าแต่งตัวสุดเนียบ เสื้อเชิ้ตตัวใหม่รองเท้าขัดเงา เดินไปที่ร้านกาแฟตั้งใจจะเซอร์ไพรส์สาวสวย แต่นั่งรอจนกาแฟเย็นเฉียบก็ยังไม่เห็นเธอมา ใจเริ่มกระสับกระส่ายหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหา เสียงปลายสายดังอยู่พักใหญ่ก่อนจะถูกตัดสาย ตาเฒ่าขมวดคิ้วโทรไปใหม่อีกครั้ง คราวนี้ ปิดเครื่องไปแล้ว หัวใจเริ่มไม่ดีรีบเดินออกจากร้าน ไปยังหอพักที่สาวสวยบอกว่าเช่าอยู่ แต่พอไปถึงก็พบแต่ห้องว่างเปล่า ถามเจ้าของหอได้คำตอบว่า อ๋อคนนี้เหรอ เช่าอยู่แค่ไม่กี่วันเองแล้วก็หายไปเลย ตาเฒ่าเหมือนถูกฟ้าผ่า ยืนตัวแข็งไม่อยากเชื่อสายตา สาวสวยของเขาหายตัวไปแล้ว เขาถูกหลอกเต็มๆ เงินหมื่นที่ให้ไปคงไม่มีวันได้คืน เดินคอตกกลับบ้านข้าวปลาไม่อยากกิน นั่งถอนหายใจอยู่หน้าบ้านคิดไม่ตก แต่แล้วก็ปลอบใจตัวเอง ไม่เป็นไร อาจมีเรื่องเข้าใจผิดกัน แต่ลึกๆในใจรู้ดีว่าเขาถูกสาวสวยต้มจนเปื่อย แต่ตาเฒ่าก็ยังไม่เข็ด แม้จะโดนหลอกหนักขนาดนี้ ใจหนึ่งเจ็บแต่อีกใจยังคิดถึง ยังแอบหวังว่าสาวเจ้าจะกลับมา และแน่นอนถ้ามีสาวคนใหม่เข้ามาอีก เขาก็คงไม่ปฏิเสธ เพราะตาเฒ่าคนนี้ ไม่มีวันเข็ดจากความรัก หลังจากหายตัวไปหลายวันตาเฒ่าก็เริ่มทำใจ คิดว่าคงไม่มีทางได้เจอสาวสวยคนนั้นอีก แต่แล้ววันหนึ่งโทรศัพท์ก็ดังขึ้น พอเห็นชื่อที่โชว์บนหน้าจอตาเฒ่าตาโตแทบไม่เชื่อสายตา สาวสวยโทรกลับมา รีบกดรับด้วยมือสั่นหัวใจเต้นแรง ฮะ ฮัลโหลหนูเหรอ เสียงหวานหวานดังขึ้นจากปลายสาย พี่ขา หนูขอโทษนะคะที่หายไป ตาเฒ่าน้ำตาคลอรู้สึกเหมือนฟ้าประทาน หนูอยู่ไหนพี่เป็นห่วงแทบแย่ สาวสวยทำเสียงเศร้า หนูมีเรื่องใหญ่เลยค่ะพี่ ตาเฒ่าใจหายวาบรีบถามทันที เกิดอะไรขึ้นบอกพี่มา สาวสวยถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนพูดเสียงสั่น พี่จำได้ไหมคะที่หนูบอกว่ากำลังหางาน จำได้สิ หนูพลาดไปกู้เงินมาลงทุนค่ะพี่ ตาเฒ่าใจหล่นวูบ หา กู้เงิน แล้วทำไมต้องกู้ ก็หนูอยากมีอนาคตไงคะพี่ ตาเฒ่ากุมขมับยังไม่ทันตอบสาวสวยก็พูดต่อ แต่ตอนนี้แย่แล้วค่ะพี่หนูโดนโกง ตาเฒ่าถอนหายใจแรง ตายแล้ว แล้วมันเป็นยังไง พวกเจ้าหนี้มาเล่นงานหนูค่ะพี่หนูกลัวมาก หนูไปกู้ใครมา พวกปล่อยเงินกู้นอกระบบค่ะพี่ ตาเฒ่าถึงกับหูอื้อ สาวสวยสะอื้นเบาๆ หนูไม่มีเงินคืนพวกมันขู่หนูค่ะ ตาเฒ่าตัวเย็นเฉียบเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ และต้องใช้เงินเท่าไหร่ สาวสวยเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดเบาๆ 50,000ค่ะพี่ ตาเฒ่าสะดุ้งเฮือกเกือบทำโทรศัพท์หล่น 50,000ทำไมมันเยอะขนาดนี้ ดอกมันแพงค่ะพี่หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ตาเฒ่านั่งนิ่งคิดหนัก แต่พอฟังเสียงสาวสวยร้องไห้ใจก็อ่อนยวบ พี่ช่วยหนูได้ไหมคะ เสียงอ้อนวอนนั้นทำให้เขาตัดสินใจอะไรบางอย่าง ถึงแม้จะรู้ว่าเสี่ยงแต่ใจก็ยังอยากช่วย พี่จะลองหาทางดูนะ สาวสวยถอนหายใจเฮือกใหญ่ร้องไห้ด้วยความซึ้งใจ พี่คือคนเดียวที่หนูพึ่งได้ขอบคุณมากนะครับพี่ ตาเฒ่าถอนหายใจยาว ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำถูกหรือผิด แต่รู้อย่างเดียวว่าเขาไม่มีวันปล่อยให้สาวสวยเดือดร้อน แม้ว่างานนี้จะต้องเจ็บหนักกว่าครั้งก่อนก็ตาม ตาเฒ่านั่งคิดทั้งคืนเงิน50,000ไม่ใช่น้อย แต่พอคิดถึงสาวสวยที่กำลังเดือดร้อนใจก็อ่อนยวบ ไม่เป็นไร ยังพอมีเงินเก็บอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้นรีบไปธนาคารถอนเงินออกมาทั้งน้ำตา เงินก้อนสุดท้ายของชีวิตแต่เต็มใจให้สาวเจ้า สายสายสาวสวยก็โทรมา พี่ขาหนูเครียดจังเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะพี่มีเงินให้แล้ว สาวสวยร้องไห้เสียงสะอื้น พี่ใจดีที่สุดเลยหนูซึ้งใจมากๆ ตาเฒ่าได้ยินเสียงนั้นแล้วหัวใจพองโต รีบถามทันที แล้วจะให้พี่เอาเงินไปให้ที่ไหน สาวสวยเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบเสียงเบา พี่มาหาหนูที่โรงแรม หนูเช่าห้องอยู่ ตาเฒ่าหัวใจเต้นแรง สาวสวยชวนไปโรงแรม รีบหวีผมใส่น้ำหอมหยิบเสื้อผ้าชุดที่คิดว่าหล่อที่สุด ระหว่างเดินไปในใจคิดไปต่างๆ นานา หรือว่านี่จะเป็นโอกาสของเขา สาวสวยอาจจะเห็นความจริงใจ แล้วเปิดใจให้เขาสักที พอไปถึงโรงแรมก็โทรบอกสาวสวย ไม่นานประตูห้องก็เปิดออก ตาเฒ่าตาโต สาวสวยอยู่ในชุดคลุมอาบน้ำแย้มยิ้มให้เบาๆ ตาเฒ่าแทบจะเป็นลมตื่นเต้นจนขาสั่น เข้ามาก่อนสิครับพี่ ตาเฒ่ากลืนน้ำลายเดินเข้าไปอย่างช้าๆ พอประตูปิดลงหัวใจก็เต้นรัว ยังไม่ทันได้พูดอะไรสาวสวยก็เดินเข้ามาใกล้ ยิ้มหวานหยิบมือมาลูบแขนตาเฒ่าเบาๆ พี่ขา หนูไม่รู้จะตอบแทนพี่ยังไงเลย ตาเฒ่าขนลุกซู่ตื่นเต้นจนตัวเกร็ง แต่ก่อนจะพูดอะไรเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ปังปังปัง สาวสวยสะดุ้งรีบเดินไปเปิด ทันใดนั้นผู้ชายตัวใหญ่สองคนก็กรูกันเข้ามา ตาเฒ่าตกใจจนลืมหายใจ พี่ช่วยหนูด้วย พวกมันคือเจ้าหนี้ที่ตามมาทวงเงิน ตาเฒ่าหน้าซีดตัวแข็งทื่อ ผู้ชายร่างใหญ่จ้องตาเฒ่าด้วยสายตาน่ากลัว ไอ้แก่นี่มึงเหรอที่เอาเงินมาให้มัน ตาเฒ่าเริ่มสั่นเสียงติดติดขัดขัดๆ เออ ผมแค่ แต่ไม่ทันพูดจบหมัดหนักๆก็ซัดเข้าที่ท้อง โอ้ยตาเฒ่าทรุดลงกับพื้น สาวสวยกรีดร้องแต่ไม่ช่วยอะไร เจ้าหนี้กระชากคอเสื้อตาเฒ่าตะคอกใส่หน้า เงิน50,000นี่มันยังไม่พอดอกมันบานเป็นแสนแล้วเว้ย ตาเฒ่าตาเหลือก ห้าแสนเลยเหรอ เจ้าหนี้ยิ้มเย็น แล้วมึงจะช่วยมันยังไงล่ะไอ้แก่ ตาเฒ่าใจหายวาบรู้แล้วว่างานนี้หนักกว่าเดิมแน่นอน ตาเฒ่านั่งตัวสั่นกุมท้องที่โดนซัดหมัดไปเต็มๆ เจ้าหนี้ร่างใหญ่ยืนค้ำหัวส่ายยิ้มเย็น เงินแค่50,000คิดว่าพอเหรอวะ ตาเฒ่าพยายามตั้งสติมองหน้าสาวสวย หนู มันเรื่องอะไรกันแน่ สาวสวยทำหน้าเศร้าน้ำตาคลอ พี่ขาหนูไม่รู้จะทำยังไงจริงๆ แต่สายตาของเธอแวบไปแวบมาดูแปลกๆ ตาเฒ่าหัวหมุนคิดจะหาทางออก แต่ยังไม่ทันพูดอะไรเจ้าหนี้ก็กระชากแขนเขาขึ้นมา เงิน100,000ไม่เยอะหรอกนะไอ้แก่ ตาเฒ่าหน้าซีดเผือดน้ำลายแทบกลืนไม่ลง แต่ก่อนจะอ้าปากเถียงก็มีบางอย่างสะกิดใจ หางตาเห็นสาวสวยยิ้มนิดๆที่มุมปาก มันเป็นรอยยิ้มที่ไม่น่าไว้ใจ ตาเฒ่าใจหายวาบขนลุกไปทั้งตัว นี่มันอะไรกันแน่ สายตาเริ่มสังเกตรอบๆ ห้องไม่มีของใช้ส่วนตัวไม่มีเสื้อผ้าของสาวเจ้า เหมือนเป็นแค่ห้องเช่าชั่วคราว ตาเฒ่ากลืนน้ำลายมองสาวสวยอีกครั้ง ครั้งนี้เธอหลบตาทำเป็นสะอื้นแต่ไม่มีน้ำตาสักหยด หัวสมองเริ่มแล่นคิดอะไรออกบางอย่าง นี่มัน แผนหลอกเงิน ตาเฒ่าตัวเย็นวาบนี่เขาถูกเล่นงานอีกแล้วเหรอ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เงิน50,000มันเป็นเงินแสน ต้องทำอะไรสักอย่างไม่งั้นหมดตัวแน่ ตาเฒ่าทำเป็นหอบหายใจแรงแล้วทรุดลงไปกับพื้น เจ้าหนี้สะดุ้งรีบปล่อยมือ เฮ้ย เป็นอะไรของมึงวะ ตาเฒ่าทำเป็นกระอักกระอ่วนปากสั่น ฮะ โหใจพี่ไม่ดี ถ้าเครียดมากๆพี่ชักได้นะ เจ้าหนี้มองหน้ากันเองอย่างลังเล สาวสวยเริ่มร้อนรนรีบพูดแทรก พี่ขา ไม่ต้องคิดมากนะคะรีบหาทางจ่ายให้พวกเขาเถอะ ตาเฒ่าตวัดตามองทันที หนูแน่ใจเหรอว่าหนูไม่ได้ร่วมมือกับพวกมัน สาวสวยสะดุ้งเฮือกดวงตาวูบไหว พี่พูดอะไรคะหนูจะทำแบบนั้นได้ยังไง แต่ตอนนี้ตาเฒ่าแน่ใจแล้ว ทุกอย่างมันเป็นแผน สาวสวยหลอกให้เขาหลงแล้วใช้หนี้ให้เธอ แต่ความจริงเธอไม่ได้เป็นหนี้อะไรเลย เงินที่ขอไปคงถูกแบ่งกันเรียบร้อย ตาเฒ่ากัดฟันแน่นเจ็บใจแต่ต้องเล่นละครต่อ งะ งั้นพี่ต้องไปโรงพยาบาลก่อน เดี๋ยวพี่เป็นอะไรไป เจ้าหนี้เริ่มลังเล แต่สาวสวยรีบแทรกขึ้นมาอีก พวกพี่อย่าฟังเขาเลยรีบให้เขาไปเอาเงินมาดีกว่า คำพูดนี้ยิ่งย้ำความจริง ตาเฒ่าไม่รอช้ารีบฉวยโอกาสกระโจนออกจากประตูสุดแรง เฮ้ย ไอ้แก่หนีเว้ย เสียงเจ้าหนี้ตะโกนลั่น แต่ตาเฒ่าวิ่งไม่คิดชีวิตพุ่งลงบันไดแทบหกล้ม หัวใจเต้นรัววิ่งสุดแรงเกิด แม้จะแก่แต่วันนี้ต้องหนีให้รอด ตาเฒ่ากระเสือกกระสนหนีลงบันได ขาสั่นพับๆแต่ยังฝืนเร่งความเร็วสุดชีวิต ด้านหลังมีเสียงฝีเท้าวิ่งตามมา เฮ้ย ไอ้แก่อย่าหนีเว้ย ตาเฒ่าไม่หันกลับไปมองขืนช้ากว่านี้ได้ถูกลากกลับไปแน่ ออกจากโรงแรมได้ก็พุ่งตัวเข้าตลาดทันที ใจเต้นรัววิ่งฝ่าฝูงชนจนเกือบชนแผงขายผัก แม่ค้าตะโกนลั่นไอ้ลุง จะรีบไปเกิดที่ไหนวะ ตาเฒ่าไม่สนใจหันไปมองข้างหลังแวบหนึ่ง เห็นเจ้าหนี้สองคนกำลังมองหาเขา รีบวิ่งเลี้ยวเข้าไปในตรอกแคบ เข้าไปแอบหลังกองลังไม้พยายามกลั้นหายใจ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ใจเต้นรัว ถ้าโดนจับได้คราวนี้หมดตัวแน่ เฮ้ย มันไปไหนแล้ววะ สงสัยหนีไปทางตลาดรีบไปดูเร็ว เสียงไกลออกไปเรื่อยๆจนหายลับ ตาเฒ่าหายใจเฮือกใหญ่มือไหลโชก รอดแล้ว หลังจากแน่ใจว่าปลอดภัยตาเฒ่าก็เดินออกจากที่ซ่อน ลากขากลับบ้านอย่างหมดแรง หัวใจยังสั่นมือไม้เย็นเฉียบ คิดแล้วก็เจ็บใจ โดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ครั้งนี้หนักสุดเกือบหมดตัวแถมเกือบหมดลมหายใจ กลับถึงบ้านก็ล้มตัวลงนอนถอนหายใจยาว คิดทบทวนทุกอย่าง สุดท้ายก็ต้องยอมรับความจริง เขาไม่ใช่หนุ่มอีกแล้วไม่มีใครมาหลงรักจริงๆ หรอก สาวสวยที่เข้าหาก็แค่หวังหลอกเอาเงิน ฝันหวานที่เขาสร้างขึ้นมันไม่มีจริง เช้าวันรุ่งขึ้นตาเฒ่าลุกขึ้นมามองกระจก ใบหน้าที่เคยคิดว่าดูดีตอนนี้มีแต่รอยเหี่ยน ถอนหายใจยาวก่อนจะโหกระออกมาเบาๆ หมดกัน ความเจ้าชู้ของข้า ตั้งแต่นั้นมาตาเฒ่าก็เลิกมองสาวสาววัยรุ่น เลิกหว่านเสน่ห์ไปทั่ว และหันมาใช้ชีวิตอย่างสงบ แต่ถึงอย่างนั้น บางครั้งเวลานั่งจิบกาแฟอยู่ที่ร้านเดิม หางตาก็ยังแอบมองสาวๆอยู่บ้าง ก็แค่มอง เท่านั้นเอง